ล่าสุดนะครับผมทางด้านสาธารณสุขเปิดยอดเหยื่อน้ำท่วมภาคใต้ 8 จังหวัดสูงถึง 170 ชีวิตนะครับผมซึ่งในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขหรือสธ.นะออกมาเปิดเผยตัวเลขความสูญเสียจากอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคใต้นะครับยืนยันผู้เสียชีวิตคร่าวๆรวม 170 คนและผู้บาดเจ็บ 102 รายนะฮะท่ามกลางปฏิบัติการฟื้นฟูที่เร่งด่วนนะครับซึ่งด้านสงขลานั้นวิกฤตหนักสุดนะครับมียอดเสียชีวิต 131 แต่ไม่ใช่ทั้งหมดคือเหยื่อที่เสียชีวิตจากน้ำท่วมนะครับจากยอดรวมทั้งหมดพบว่าจังหวัดสงขลานั้นมีตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงโดดถึง 131 คนซึ่งเป็นยอดที่สูงที่สุดในประเทศซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับตัวเลขดังกล่าวนั้นกลับมีประเด็นที่ต้องตรวจสอบอย่างเร่งด่วนซึ่งทางนครศรีธรรมราชนะครับจำนวนทั้งสิ้น 10 คนนะครับพัทลุง 4 คนตรัง 2 คนสตูล 5 คนปัตตานี 9 คนยะลา 5 คนและนราธิวาส 4 คนนะครับผมซึ่งทางด้านรองปลัดสาธารณสุขยันนะครับผมเหยื่อน้ำท่วมที่หาดใหญ่นะฮะแท้จริงแล้วมีแค่ 65 คนซึ่งนายแพทย์ศักดานะครับผมรองปลัดสาธารณสุขได้แถลงการยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาว่ายอด 131 ศพที่โรงพยาบาลหาดใหญ่คือยอดรวมศพที่อยู่ในระบบทั้งหมดนะครับซึ่งต้องมีการจำแนกออกดังนี้คือ 55 ศพนะครับคือศพที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นั้นเก็บไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วและ 11 ศพคือเสียชีวิตจากโรคปกติในช่วงน้ำท่วมนะฮะ
ประมาณนี้คือเลขที่เราดูแลอยู่อันนี้ก็คือ 65 เคสที่ เสียชีวิตตายผิดธรรมชาติในช่วงที่เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมนั้นมี 64 หรือ 65 รายนี่แหละครับที่ดำเนินกระบวนการในการ พิสูจน์หลักฐานว่าเสียชีวิตในช่วงน้ำท่วมซึ่งมันมีกรณีที่ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์อะไรหลาย ๆ อย่างในส่วนตรงนี้ที่ท่านเห็นนะฮะก็กระบวนการที่ทำวันนี้เป็นวันที่2นะครับที่ทำกระบวนการทั้งหมดนะครับผมก็เรียนทุกท่านนะครับว่า หน้างานที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับกับข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยผมก็อยากจะให้ทาง สื่อมวลชนนะครับได้สื่อสารถึงประชาชนนะครับว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนไม่ได้เข้าใจผิดหรืออาจจะมีการบิดเบือนข้อมูลต่างๆผมก็เชื่อว่าถามคนหน้างานครับที่มาทำงานตรงนี้จะดีที่สุด
ซึ่งคำตอบสุดท้ายของนายแพทย์ศักดานะครับยืนยันชัดเจนว่าผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมในหาดใหญ่ที่กำลังพิสูจน์หลักฐานและอัตลักษณ์อยู่นั้นคือ 65 คนเท่านั้นนะครับ และยังมีข่าวดีนะครับผมไฟและน้ำนะครับจ่อคืนครบนะครับภาคใต้กำลังกลับสู่ภาวะปกตินะฮะขณะที่การตรวจสอบยอดผู้เสียชีวิตอย่างเข้มข้นนั้นยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับผมและศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยนะครับผมหรือสปกชนะครับก็ขอขอบคุณประชาชนและภาคส่วนต่างๆที่ให้ความร่วมมือและแจ้งแผนฟื้นฟูที่แจ้งมาดังกล่าวนะครับผมซึ่งเรื่องการระบายน้ำคาดว่าสงขลาจะระบายน้ำออกได้หมดทั้งจังหวัดภายใน 3-5 วันนี้นะครับผมและน้ำประปาซึ่งการประปาส่วนภูมิภาคนะครับผม จ่ายน้ำได้ครบ 100% ตั้งแต่วันนี้แล้วนะฮะในส่วนของกฟผ.หรือการไฟฟ้านะครับเร่งจ่ายไฟคืนอีก 20,000 หลังคาเรือนหรือ 120% ที่เหลืออยู่ให้เร็วที่สุดเพื่อให้ทันท่วงทีนะครับผมและมีการ big cleaning นะฮะทางด้านอบจ.และเทศบาลรับไม้ต่อทำความสะอาดใหญ่ทั่วพื้นที่ในภาคในหาดใหญ่นะครับผมส่วนภาครัฐนั้นนะครับรับภารกิจเก็บขยะและขนย้ายรถยนต์ที่จอดเสียบริเวณถนนต่างๆนะครับซึ่งเรื่องการฟื้นฟูเต็มรูปแบบนั้นกำลังเริ่มขึ้นนะครับผมพร้อมกับการพิสูจน์ความสูญเสียที่แท้จริงเกี่ยวกับเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ครับซึ่งต่อมานะครับผมทางสสสงขลานะครับยันคนหาดใหญ่น่ารักขอนะครับผมวอนสื่อหยุดทำลายภาพลักษณ์ให้ดูเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนนะครับซึ่งสสสงขลานะครับผมพรรคประชาธิปัตย์โพสต์คนหาดใหญ่น่ารักไม่ได้เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนขอคนอย่าเหมารวมนะครับเหตุรุนแรงหลังสื่อนำเสนอข่าวทำนักท่องเที่ยวหวาดผวานะครับ ซึ่งนายศักดิ์สิทธิ์ขาวทองนะครับผมสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ฮะออกมาแสดงความกังวลผ่านแฟนเพจสิงโตศักดิ์สิทธิ์ขาวทองนะฮะหลังสื่อหลายสำนักนะครับผมรายงานความรุนแรงในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ต่อเนื่องจนสร้างความหวาดกลัวให้กับนักท่องเที่ยวและกระทบต่อภาพลักษณ์ของเมืองหาดใหญ่นะฮะซึ่งด้านเจ้าตัวนะครับชี้ชัดว่าคนหาดใหญ่นั้นน่ารักนะครับผมเราไม่ได้เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนแบบที่สื่อนั้นนำเสนอนะฮะอย่าทำให้นักท่องเที่ยวกลัวอย่าให้เมืองเราบอบช้ำไปมากกว่านี้เลยครับพร้อมระบุว่าเหตุการณ์ไม่ดีสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่นะครับผมแต่ไม่ควรถูกนำมาเหมารวมจนทำให้หาดใหญ่นั้นถูกมองเป็นแหล่งอันธพาลนะครับและเขายังเสริมอีกว่านะครับข่าวที่ออกไปเกี่ยวกับยาเสพติดหรือการดักจี้ชิงปล้นนะครับผมหรือเหตุเปี้ยงป้างนะครับผมล้วนส่งผลให้ความน่าเชื่อถือของผู้มาเยือนนะครับแบบนี้ใครจะมาเที่ยวหาดใหญ่แล้วเมื่อไหร่เมืองจะฟื้นฟูนะครับพร้อมย้ำว่า ทุกฝ่ายนั้นต้องช่วยกันเป็นกระบอกเสียงให้เมืองนี้กลับมามีสีสันอีกครั้งนะครับ และท้ายที่สุดนะฮะนายศักดิ์สิทธิ์ได้เชิญชวนชาวสงขลาร่วมกันกู้ภาพลักษณ์เมืองเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวและนักลงทุนนะครับโดยหวังให้หาดใหญ่กลับมาคึกคักดังเดิมซึ่งดราม่าต่อมานะครับผมเกี่ยวกับเทศบาลนครหาดใหญ่นะฮะขอประชาชนเรื่องการจัดการขยะอย่าให้ขวางเส้นทางจราจรนะครับและคอมเมนต์แห่กันเป็นเอกฉันท์นะครับผมเมื่อชาวบ้านคอมเมนต์มาถามว่าตกลงแล้วมันหน้าที่ใครนะครับซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับผมเริ่มคลี่คลายแล้วนะฮะหลังระดับน้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยอาสาและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทั่วถึงยิ่งขึ้นนะครับผมถนนหลายๆสายนั้นสามารถกลับมาสัญจรได้ตามปกตินะครับผมขณะที่ชาวหาดใหญ่ทยอยเข้าทำความสะอาดบ้านเรือนของตนเองนะครับและล่าสุดนะฮะเพจ Facebook เทศบาลนครหาดใหญ่โพสต์ข้อความว่า ขอความร่วมมือประชาชนในเรื่องการจัดการขยะให้นำขยะของท่านนั้นกองไว้ในแต่ละจุดของชุมชนหรือแต่ละจุดของเส้นถนนโดยไม่กีดขวางเส้นทางจราจรนะครับ ซึ่งกรณีโพสต์ดังกล่าวนี้นะฮะได้มีประชาชนนะครับเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะฮะและส่วนใหญ่มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเรื่องการจัดการขยะตกลงแล้วมันเป็นหน้าที่ของใครอาทิเช่นนะครับผมขออยู่นั่นหน้าที่ใครที่จะต้องจัดการนะครับประชาชนเขาเดือดร้อนมากพอแล้วขอนั่นขอนี่แล้วสรุปว่าเทศบาลมีหน้าที่ทำอะไรครับต่อไปนะครับก็หน้าที่เทศบาลไหมประชาชนเพิ่งเสียหายสูญเสียจากน้ำท่วมที่ประชาชนร้องให้ช่วยเหลือว่าที่น้ำท่วมสูงหายหัวไปไหนคะ ต่อไปนะครับจะให้ขนไปยังไงหน้าที่ก็ทำไปค่ะมาดูสภาพจริงสักก่อนต่อไปนะครับหน้าที่เทศบาลค่ะมาเก็บภาษีก็จ่ายคนเขาก็ทิ้งไว้หน้าบ้านนั่นแหละค่ะจะต้องหิ้วไปเสิร์ฟที่ไหนคนยิ่งขาดอาหารอยู่พูดมาแต่ละอย่างคิดแล้วไม่รู้คิดยังไงปล่อยน้ำปล่อยไฟเถอะค่ะจะรอให้โรคฉี่หนูระบาดเหรอ
เราต้องมีแผนพี่น้องระหว่างทำงานไม่ใช่เอาแต่โม้พี่น้อง ปลัดแป้นพร้อมทำเพื่อคนหาดใหญ่พี่น้อง
นายกหาดใหญ่เปิดใจน้ำตานองยอมรับผิดพลาดครั้งใหญ่หลังภัยพิบัติกลืนเมืองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ในหาดใหญ่นะฮะในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 นะครับจากสถานการณ์น้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์ที่พัดถล่มหาดใหญ่เมืองเศรษฐกิจหลักสำคัญของภาคใต้นะฮะจนทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอกขาดแคลนอาหารและมีผู้เสียชีวิตนับร้อยรายนะครับท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้พุ่งเป้าไปอย่างนายกแป้นหรือนายณรงค์พร ณ พัทลุงนะครับผมนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ว่าหายไปไหนและเกิดความผิดพลาดในการทำงานได้อย่างไรนะครับผมจากคำว่าเอาอยู่สู่คำว่าขอโทษนะครับคำสารภาพที่สั่นสะเทือนหาดใหญ่ซึ่งล่าสุดในเช้าวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 นะครับผมทางด้านนายกแป้นได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกเป็นครั้งแรกในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอกับคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับผมเมื่อถูกถามถึงความรู้สึกในฐานะผู้นำที่เข้ามารับตำแหน่งได้เพียง 4 เดือนและต้องเผชิญกับวิกฤตอันแสนหนักหน่วงนี้นะครับผมทางด้านนายกแป้นก็บอกว่าผมต้องขอกราบขอโทษชาวหาดใหญ่ครับที่ผมผิดพลาดในการทำงานครั้งนี้คิดว่ามันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของผมนะครับผมเสียใจมากที่มันเกิดความผิดพลาดครั้งนี้ขึ้นมานะครับผมเสียใจจริงๆมันเป็นเหตุธรรมชาติที่รุนแรงมากจริงๆครับขอกราบขอโทษชาวหาดใหญ่ทั้งหมดครับซึ่งมันเกินกำลังจริงๆครับหลังจากนี้จะออกมากู้เมืองให้เร็วที่สุดนะฮะซึ่งทางนายกแป้นนะครับผมกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือนะครับยอมรับนะครับผมว่าความผิดพลาดในการประเมินสถานการณ์ที่รุนแรงนั้นเกินกว่าที่คาดการไว้นะครับผมซึ่งฝนถล่มแบบเลนบอมนะฮะพลิกจากสบายใจสู่วิกฤตเฉียบพลันทางด้านนายกแป้นนะครับผมชี้แจงถึงคลิปเอาอยู่นะฮะที่ทำให้ประชาชนในบางส่วนนั้นวางใจว่า
3 ทุ่มตอนนี้
ครับเวลา3 ทุ่มครับกำลังเร่งระบายน้ำในเมืองครับ
นะครับ ครับโอเคครับน้ำไม่ขึ้นไม่น่ากลัวนะครับตอนนี้
ออกจากในเมืองครับผม ครับตอนนี้เอาอยู่ครับท่านนายกครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่นะครับตอนนี้เรายังเอาอยู่นะครับ
ครับผมครับผม ครับ
ไว้ใจในเทศบาลนครหาดใหญ่ครับผม
ครับผม
ในขณะนั้นนะครับผมได้มีข้อมูลจากหน่วยงานราชการระบุว่าระดับน้ำยังอยู่ในขีดปลอดภัยนะฮะแต่แล้วนะครับผมหายนะก็มาถึงนะครับซึ่งความผิดพลาดซึ่งเกิดปรากฏการณ์เรนบอมนะฮะหรือฝนตกหนักแบบฟ้าผ่ากลางเมืองหาดใหญ่นะฮะซึ่งซ้ำเติมด้วยน้ำป่ามหาศาลจากเขาคอหงนะฮะได้ถล่มลงมาอย่างรวดเร็วสมทบด้วยน้ำจากสะเดาไหลมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งการประเมินที่ผิดพลาดนะครับผมผนวกกับปริมาณน้ำฝนที่มหาศาลและรวดเร็วกว่าที่ระบบระบายน้ำและเครื่องสูบน้ำที่มีจะรับมือไหวนะครับผมซึ่งนำไปสู่การน้ำท่วมฉับพลันที่รุนแรงเกินจินตนาการนะฮะซึ่งมีคำถามว่าหายไปไหนนะครับผมคำชี้แจงจากศูนย์บัญชาการที่ถูกน้ำท่วมถึงชั้น2นะครับส่วนเรื่องกระแสลือข่าวนะครับผมที่ว่านายกแป้นหายตัวไปในช่วงวิกฤตนั้นนายกแป้นได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องกรณีนี้ว่าตนเองไม่ได้หนีไปไหนนะครับผมแต่ติดอยู่ในสำนักงานเทศบาลที่ถูกท่วมจนถึงชั้น2นะครับระบบไฟฟ้าและการสื่อสารทั้งหมดล่มทุกอย่างนะครับผมทำให้ไม่สามารถติดต่อจากโลกภายนอกได้แต่ยืนยันว่าทำงานและกินนอนอยู่ที่ว่าการเทศบาลตลอดช่วงวิกฤตนะครับผมซึ่งยอมรับนะครับว่าความผิดพลาดครั้งนี้จะนำไปสู่การแก้ไขและฟื้นฟูหาดใหญ่ให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งได้ไหมนะครับซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องมาติดตามรับชมกันต่อไปนะว่าหลังจากนี้ทางนายกแป้นนั้นจะทำการอย่างไรครับ